พระเยซูทรงอธิบายเหตุการณ์กุญแจสำคัญ การทำลายโดมแห่งศิลาในกรุงเยรูซาเล็ม 7 กันยายน 2558 ความฝันของแคลและการตีความโดยพระเยซูให้เสียงโดยพรพิมล ฉันมีความฝันก่อนตื่น ซึ่งมีตาประทับของพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ด้วย ดังนั้นฉันจะเล่าให้คุณฟัง ฉันอยู่บนเรือในทะเลไม่ไกลนัก มีเรือของศัตรูอยู่ ผู้บัญชาการเรือศัตรูที่มียศสูงมาที่นั่น พร้อมลูกชายตัวเล็กๆของเขา ในสายตาฉันเห็นเรือศัตรูและผู้บัญชาการคนนั้นได้มาที่เรือของเรา ดูเหมือนเด็กชายจะดึงดูดกับชายคนนั้นมากเป็นพิเศษ ฉันยังไม่แน่ใจความหมายจนในที่สุดพบว่าเด็กคนนั้นจริงๆแล้วเป็นลูกชายของผู้บัญชาการศัตรูซึ่งเป็นมุสลิม ทั้งที่เด็กเองก็ไม่รู้ แต่โดยตำแหน่งทางการเด็กคนนี้ถูกระบุว่าเป็นลูกชายของผู้บัญชาการชาวอเมริกัน นั่นคือสิ่งที่ทุกคนคิด แต่ในความจริงเขาเป็นลูกชายของผู้บัญชาการเรือศัตรูซึ่งเป็นมุสลิม ดูเหมือนทุกคนเป็นเพื่อนกัน แม้ภายนอกจะถือว่าเป็นศัตรู แต่เบื้องหลังพวกเขากลับทำงานร่วมกัน มีเหตุการณ์หนึ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ และผู้บัญชาการมุสลิมเชิญผู้บัญชาการอเมริกันให้มาดูเราอยู่ในอิสราเอล อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มและผู้บัญชาการมุสลิมกำลังเดินไปตามทางเดินยาว เขากล่าวกับอีกฝ่ายว่ามาดูนี่สิ ตรงนี้เป็นมุมมองที่ดีมาก มุมที่สมบูรณ์แบบ เขาโบกมือเชิญให้เข้าไปใกล้ ขณะที่ฉันคิดว่า เขากำลังมองอะไรกัน ทันใดนั้นฉันเห็นยอดของโดมแห่งศิลา ขณะเดียวกัน เรือยังอยู่กลางทะเล เรือมุสลิมกำลังจะยิงลูกบอลพลาสมา แต่เครื่องมือขัดข้องถึง3ครั้ง และลูกบอลพลาสมาขนาดใหญ่ย่อเหลือเพียง1ใน3ของขนาดเดิม เมื่อมันยิงออกไปได้ในที่สุด กลับไปที่สองคนนั้นที่กำลังมองโดมแห่งศิลาชัดเจนว่าพวกเขากำลังรอให้มันถูกระเบิดและในที่สุดหลังเวลาผ่านไปนานผู้บัญชาการมุสลิมพูดว่า มีบางอย่างผิดพลาดยิงพลาดหรืออะไรสักอย่างผิดไปฉันได้ยินในใจว่าหรือว่าพระเจ้าได้สกัดไว้มันจะไม่ปรากฏอีกแล้วฉันก็ตื่นขึ้นเพราะมีคนเคาะประตูฉันคิดว่าพระเจ้าทรงส่งให้พวกเขามาเคาะเพื่อให้ฉันตื่นและจำความฝันนี้ได้ ฉันจึงทูลถามพระเจ้าถึงความหมายของความฝันนี้และได้ยินพระองค์ตรัสว่าโยเอลบทที่2ฉันจึงหยิบพระคัมภีร์มาอ่านและคิดว่าน่าสนใจมากเพราะโยเอลบทที่2ทั้งหมดกล่าวถึงการกลับใจของผู้คนที่ทำให้พระเจ้าหันห่างจากการพิพากษาสำหรับโยเอลบทนี้ ฉันไม่เชื่อว่าเป็นการกล่าวตรงตัวถึงสถานการณ์นี้แต่เป็นเชิงสัญลักษณ์มากกว่าฉันคิดว่าพระเจ้ากำลังให้ฉันเห็นกลไกเบื้องหลังว่าทำไมลูกบอลพลาสมาจึงถูกสกัด ความหมายน่าจะชัดเจนแก่เธอแล้วที่รักของเรา เราได้หน่วงเหตุการณ์ที่จะเป็นตัวเริ่มต้นทุกสิ่งไว้ จำได้ไหมพระองค์ตรัสว่ากำลังรอเหตุการณ์หนึ่งก่อนที่ทุกอย่างจะเริ่มฉันจึงถามพระองค์การทำลายโดมแห่งศิลาใช่ไหม ใช่แล้วนี่คือเหตุการณ์ที่พระองค์รอคอยตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิใช่ไหม ใช่ มันถูกเตรียมไว้จะเกิดขึ้นอย่างแม่นยำเหมือนนาฬิกาแต่เราได้ผ่อนปรนอีกครั้งเพราะคำอธิษฐานและการอดอาหารของผู้คนทั่วโลกโดยเฉพาะออสเตรเลียนั่นเป็นเหตุการณ์การอธิษฐานครั้งสำคัญที่เกี่ยวข้องอย่างมากกับการกลับใจของคนในชาตินี้เธอดูสิเราตั้งภาชนะของเราเพื่อเป็นเกียรติยืนในช่องว่างและออสเตรเลียมีส่วนมากในการทำให้การพิพากษาล่าช้าไปสำหรับสิ่งนี้ชาวอเมริกันทุกคนควรซาบซึ้งอย่างยิ่ง และบัดนี้เนื่องจากเราได้ผ่อนปลนและระงับการลงโทษที่ถูกวางแผนไว้ตั้งแต่เดือนมิถุนายน ทุกสิ่งก็เปลี่ยนไปสำหรับความสำคัญได้ถูกขยับ และเราก็ได้เลื่อนแผนการอันซับซ้อนของบรรดาประเทศทั้งหลาย ที่ตั้งใจจะทำลาย2 ใน 3ของประชากรโลกออกไปอีกครั้ง สิ่งนี้ทำให้เกิดปัญหาใหม่แก่ประชากรของเรา และก็มียาแก้ใหม่เช่นกัน และเราจะเดินหน้าไปพร้อมกับกองทัพวิสุทธิชนของเราที่เป็นดวงวิญญาณ เพื่อต่อสู้กับความมืดที่รุกเข้ามา สิ่งนี้จะกลับกลายเป็นพระสิริของเรา เพราะชัยชนะจะยิ่งใหญ่ จงอย่าสงสัยเลย การรับขึ้นก็เกือบจะเกิดขึ้นแล้วในเดือนมิถุนายน นี่แหละคือเหตุผลที่เรากำลังเตรียมพวกเจ้าทุกคนให้ยืนขึ้น และเข้าประจำตำแหน่งของตน นี่ไม่ใช่เวลาที่จะนั่งรอ แต่มันคือเวลาที่ต้องลุกขึ้นลงมือทำ นี่คือเหตุผลที่เราพูดกับเจ้า ถึงการเข้าประจำตำแหน่ง เพราะความสามารถในการรับใช้เราของพวกเจ้า ในช่วงเวลาที่ต่อออกไปนี้จะมีผลโดยตรงต่อระยะเวลาที่เราจะสามารถยับยั้งเหตุการณ์ต่างๆ ที่จะนำไปสู่การรับขึ้นได้ ใช่ เรารู้ เราได้ยิน แล้วหลายคนในพวกเจ้า อยากจะนั่งลงและร้องไห้ ละทิ้งงานที่เจ้าทำเพื่อเรา แต่เราขอบอกเจ้าเถิดว่ารางวัลสำหรับความซื่อสัตย์ของเจ้าตอนนี้มีค่ายิ่งกว่าสิ่งใดๆทั้งสิ้น พระเจ้า ข้าพเจ้ากำลังคิดเป็นปีๆ พระองค์กำลังเลื่อนออกไปเป็นปีเลยหรือ ไม่ใช่เลย เราคิดเป็นเดือนเดือนเท่านั้น ระหว่างนี้เราก็กำลังให้เจ้าสาวของเราที่จะเป็นได้มีโอกาสอีกครั้ง เจ้าสาวที่ไม่ได้ถูกรับขึ้นไปในเดือนมิถุนายน เรากำลังให้พวกเธอมีโอกาสตื่นขึ้นใหม่ และเข้ายึดดินแดนใหม่เพื่อเรา เรากำลังขอให้พวกเธอลุกขึ้น ลงมือทำ และมุ่งมั่นในทิศทางที่จะเกิดผลสำหรับอาณาจักรไม่ใช่แค่นั่งรอเฉยๆ หลายคนทำให้แผนงานที่เรามีสำหรับพวกเขาพังลง เพราะความคิดแบบนี้ แต่พวกเขาก็ยังได้โอกาสอีกครั้ง โอ้ นี่สำคัญมากนะแคล มากกว่าครึ่งของคนที่คิดว่าพวกเขาพร้อมหมดแล้วในเดือนมิถุนายน ก็ยังตกลงไปไกลจากสิ่งที่เราคาดหวัง ความหมกมุ่นกับตัวเองทำให้พวกเขาถูกตัดสิทธิ์ไป ตั้งแต่นั้นมาหลายคนก็เปลี่ยนใจและหาหนทางที่จะรับใช้เราและจริงจังมากขึ้น ในการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์เราได้เห็นความก้าวหน้ามากมายและเราจะมีเมตตาอย่างยิ่ง แต่สำหรับพวกที่ยังคงถ่วงเวลาอยู่ เราขอบอกเจ้าจงตื่นขึ้น อย่าเสียเวลาอีกสักวันไปกับการคิดถึงแต่ตัวเอง เจ้าสาวของเราต้องมัวแต่ยุ่งอยู่กับธุระของเราไม่ใช่ของตนเอง พระเจ้าจะมีอุกกาบาตมาจริงๆหรือว่าเป็นแค่ข่าวเกินจริง เจ้าจงยึดสิ่งที่เราได้มอบให้กับเจ้าไว้ และปล่อยให้โลกไปติดตามพวกผู้เผยพระวจนะของมัน ถ้ามันสำคัญที่เจ้าจะต้องรู้ เราก็คงจะบอกเจ้าไปแล้วเพียงแค่นี้ พอสำหรับเจ้าหรือไม่ที่รักของเรา ใช่ พระเจ้า เราจะบอกสิ่งที่สำคัญจริงๆที่เจ้าควรรู้ เราไม่คาดเดา เรานำสิ่งที่จำเป็นแท้จริงมาให้ และปล่อยสิ่งที่เหลือออกไป มีผู้คนมากมายในตอนนี้ที่วุ่นวายใจอย่างมาก และไม่รู้จะทำอะไรกับตนเอง พวกเขาถูกพันธนาการแน่นด้วยคำพยากรณ์เหล่านี้ คำพยากรณ์นี้ คำนั้น เมื่อพวกเขาได้ยินอะไรสักอย่าง ก็โยนมันรวมเข้ากับสิ่งอื่นๆทั้งหมดที่เคยได้ยิน เมื่อได้ยินคำพยากรณ์ใหม่อีกคำก็โยนเข้ากองเดิม และนั่นทำให้พวกเขาถูกรบกวนอย่างหนัก จนถึงขั้นไม่สามารถคิดอย่างมีเหตุผลได้ นี่คือเหตุผลที่เราสอนวิญญาณทั้งหลายที่ฟังเสียงผ่านช่องทางนี้ให้หลีกห่างจากการคาดเดาทั้งหมดในสื่อ เพราะมันไม่มีประโยชน์ใดๆในการเสริมสร้างและยกขึ้นเลย แต่กลับมีมากมายที่บ่อนทำลายและขัดขวางสิ่งที่เราตั้งไว้ให้พวกเขาทำ สิ่งนี้คือแผนโดยตรงของซาตาน เพื่อหันความสนใจของพวกเขาออกจากเรา และไปจดจ่อกับการเอาชีวิตรอดของตนเอง บางคนถึงกับทำให้ตัวเองป่วยเพราะความกังวลด้วยซ้ำ เมื่อเจ้าฟังช่องใดแล้วออกมาพร้อมความตื่นตระหนก ผลนั้นไม่ใช่ผลดี เว้นแต่เจ้าเข้าใจผิดในสิ่งที่ถูกกล่าว หลายคนมีความบกพร่องในการฟังและมักจะตื่นตระหนกโดยไม่ได้ฟังสิ่งที่เราพูดอย่างตั้งใจ ปีศาจ ก็ชอบที่จะพูดเกินจริงและบิดเบือนสิ่งที่เราพูดจนถึงขั้นที่ไม่เหมือนกับคำดั้งเดิมเลย ดังนั้นลูกน้อยที่รักของเราจงฟังอย่างตั้งใจเสมอและหากเริ่มรู้สึกตื่นตระหนกก็จงกลับมาฟังอีกครั้ง เอาละโดยรวมแล้วข้อความทั้งหมดของเราคืนนี้คือการทำให้เวลาที่เจ้ามีอยู่ณที่นี้มีคุณค่าอย่าขี้เกียจหรือเฉื่อยชาแต่จงลุกขึ้นจับคันไถไว้และอย่าหันกลับไปข้างหลังหรือเหน็ดเหนื่อยกับการทำดีเมื่อเริ่มเหนื่อยล้าให้ปรับสมดุลระหว่างการอธิษฐานกับการทำงานเพิ่มการอธิษฐานลดการทำงานด้วยวิธีนี้ เจ้าจะได้รับการฟื้นฟูเสมอสำหรับรอบต่อไป เราสถิตอยู่กับเจ้าทุกคนแม้กระทั่งที่ขวามือของเจ้าเสริมกำลังเจ้าในพิธีมหาสนิททำให้เจ้าสดชื่นในนมัสการปกป้องเจ้าตลอดทั้งวันและร้องเพลงแห่งความรักให้แก่เจ้าจงฟังเสียงหวานของเรารับเอาทุกสิ่งที่เราปรารถนาจะมอบให้เจ้าโดยไม่รู้สึกผิดหรือถูกกล่าวโทษเรากำลังทำสิ่งนี้ไปด้วยกันเจ้าคือผู้ช่วยแท้จริงของเราและเราจะทอดทิ้งเจ้าให้ทุกข์ระทมตามลำพังได้อย่างไร ไม่เลยเราอยู่ตรงนี้ข้างเจ้าไถนาไปพร้อมกับเจ้าพรแห่งความหวังของเราสถิตอยู่กับเจ้าทุกคน อาเมน ตอนย่อจากข้อความของพระเยซูวันที่ 6 ธันวาคม 2558 เมื่อเจ้ามองเห็นโดมแห่งศิลาถูกทำลาย จงคุกเข่าลง นั่นคือการเริ่มต้นของจุดจบ ที่รักของเราเจ้าใกล้ถึงเส้นชัยแล้วจงอยู่บนทางแคบที่ตรงไป เวลาใกล้หมดแล้วและเหตุการณ์กำลังถูกเร่งขึ้น ศัตรูกำลังเข้าประชิดชนชาติอิสราเอล เจ้ายังจำสิ่งที่เราบอกเจ้าได้ไหม เกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญ เหตุการณ์การทำลายโดมแห่งศิลา ใช่ พระเจ้า ข้าพเจ้าจำได้ เมื่อเจ้าเห็นสิ่งนั้นจงคุกเข่าลง นั่นจะเป็นการเริ่มต้นแห่งความทุกข์ยากอย่างที่ชนชาตินี้ไม่เคยพบ หรือแม้แต่ฝันถึง แม้แต่ผู้ที่วางแผนเหตุการณ์ก็จะตกตะลึงกับผลที่ตามมา อย่ากลัวเลยแคล เราบอกเจ้าไว้ล่วงหน้าแล้ว อย่ากลัว จงคุกเข่าลง ขอบพระคุณ เพราะการไถ่ของเจ้ามาใกล้แล้ว นั่นจะเป็นเวลาของเสียงร่ำไห้และความทุกข์ทรมานที่ไม่เคยมีมาก่อน บรรดาประเทศต่างๆจะพังทลายต่อหน้าต่อตาเจ้า และสายตาทั้งปวงจะจ้องมาที่กรุงเยรูซาเล็ม จะไม่มีเวลาเหลือสำหรับการเตรียมตัวอีกเลย ไม่มีแม้แต่น้อย มีแต่การอธิษฐาน เจ้ารู้ไหม อย่าออกไป อย่าออกจากบ้านของเจ้า จงคุกเข่าลงและอธิษฐาน บทภาวนาพระเมตตาศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นรอง เพียงการอธิษฐานในพระวิญญาณของเรา หยดสุดท้ายแห่งความเมตตาจะหลั่งจากถ้วยแห่งความหวังหยดสุดท้ายจริงๆ ผู้ที่หันกลับมาหาเราจะรอดบ้าง แม้บางคนราวกับผ่านไฟก็ตาม แต่เธอและครอบครัวของเธอ ครอบครัวแท้จริงของเธอคือเจ้าสาวอันล้ำค่า ที่เรารวบรวมไว้ใต้ชายคาของเธอ เราจะดูแลทุกคนอย่างแน่นอน ความกลัวนั้นไร้ประโยชน์ มีแต่การอธิษฐานและความวางใจเท่านั้น พระเยซู ข้าพเจ้าวางใจในพระองค์ พูดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราจะดูแลบุตรในครรภ์ของเธอ พวกเขาจะหันมาหาเราทีละคน ทีละคนยอมรับและกลับใจจากบาปของตน แคล จงทำทุกสิ่งที่เธอทำได้ ในระหว่างที่ยังอยู่ที่นี่ และจงคุกเข่าลง เมื่อโดมศิลาแห่งศาสนาถูกทำลาย เธอมีของขวัญใดสำหรับเราไหม พระองค์เจ้า ข้าพเจ้าขอโทษ ข้าพเจ้าค่อนข้างตระหนี่ งั้นก็ชดเชยให้เราเถิด เรากำลังปรารถนาสัญลักษณ์แห่งความรักเล็กๆ เวลาที่เธอทำร้ายรสลิ้นของตัวเอง รวมทั้งความอยากของเนื้อหนังมากขึ้นเรื่อยๆ ได้โปรดเถิดแคล เราจะประทานพระหัตถทานแก่เธอ เธอจะลองพยายามได้ไหม ได้พระองค์ข้าพเจ้าจะพยายาม แต่ขอพระหรรษทานให้ข้าพเจ้าได้มีความตั้งใจที่จะเต็มใจพยายามด้วยได้ไหม ได้สิ จงทำพันธกิจเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่ง และปล่อยให้สิ่งอื่นตกไปข้างทาง และเจ้าสาวของเราทั้งหลายเราพูดกับพวกเจ้าด้วยเช่นกัน จงให้คำพยานของเจ้าเป็นของขวัญแต่งงานเล็กๆสำหรับเราอีกไม่นาน การเยาะเย้ยถากถางและการหมิ่นประมาทที่เจ้าทน เพราะความเชื่อ จะกลับกลายเป็นความชื่นชมยินดีในไม่ช้าในอีกไม่นาน แม้เจ้าจะถูกเยาะเย้ยดังโนอาห์กับครอบครัวของเขาตลอดเวลาที่สร้างเรือก็ตาม แต่เจ้าจะได้รับการพิสูจน์ความจริงครั้งนั้น เราปิดประตูเรือเปิดน้ำพุแห่งความลึก เสียงกรีดร้องของคนที่เยาะเย้ยพวกเขาก้องสะท้อนผ่านกำแพงเรือ ก่อนจะค่อยๆจางหายไปเมื่อน้ำเริ่มท่วมพวกเขา ใช่แล้วโนอาห์และภรรยาของเขาโศกเศร้าอย่างลึกซึ้ง แต่ไม่นานเราประทานสันติสุขแก่พวกเขา ซึ่งเกินกว่าความเข้าใจใดๆว่าพวกเขาได้ทำทุกสิ่งที่เป็นไปได้แล้วเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น แต่ไม่ใช่พระประสงค์ของเราที่จะนำคนเหล่านั้นเข้าไปในเรือ เพราะชีวิตของพวกเขาได้ปนเปื้อนด้วยบาปและเผ่าพันธุ์เนฟิลิมแล้ว เราขอบอกเพียงเท่านี้ในชั่วโมงนั้น พระเมตตามากมายถูกประทานสิ่งนี้เกินกว่ามนุษย์จะเข้าใจธรรมชาติของเรา ละเอียดอ่อนและยุติธรรมอย่างหาที่เปรียบมิได้ ปัญหาของวัฒนธรรมของเจ้าคือมโนธรรมที่บิดเบี้ยว แต่เราขอบอกว่าแม้ตอนนี้จะเลวร้ายเพียงใดก็ยังไม่อาจเทียบกับความเสื่อมทรามของชายหญิงเนฟิลิมได้ ยังไม่แต่กำลังจะมาถึง ไม่มีความยำเกรงพระเจ้าเลย ไม่ใช่ความยำเกรงที่แท้จริง แต่วันหนึ่งจะมี และเรามิได้พูดถึงการข่มขู่หรือการทารุณผู้คน แต่เราหมายถึงความยำเกรงที่ลึกซึ้งอยู่ใต้ความรักของพระเจ้า ความยำเกรงเช่นนี้ต้องถูกสถาปนาความเข้าใจ ว่าเราไม่ใช่มนุษย์ที่จะยอมรับหรือทำเป็นมองข้ามบาปความเข้าใจระหว่างความชอบธรรมของเรากับความชอบธรรมที่มนุษย์คิดเอาเองเราต้องตายบนไม้กางเขนเพื่อชำระบาปของเจ้า เราต้องทำเพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่เจ้าจะชำระหนี้ของตัวเองไม่มีทางเป็นไปได้ แต่บัดนี้ที่รักของเราเรารู้ใจของเจ้าและเราปรารถนาอย่างยิ่งให้เจ้าอยู่กับเราเรายอมตายอีกครั้งเพียงเพื่อได้เจ้าอยู่เคียงข้างชั่วนิรันดร์ เจ้าสาวของเราเอ๋ยสิ่งนี้ใช้ได้กับพวกเจ้าทุกคนนี่เองที่ทำให้เราร่ำไห้และวิงวอนต่อพระบิดาเมื่อเจ้าทำบาปแม้เพียงเล็กน้อยและสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับเราคือการไม่เชื่อฟังโดยเจตนาโอ้เจ้าสาวของเราจงวางใจเราเถิดเราขอเพียงสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเจ้าเจ้าจะไว้วางใจเราไหม มาสิเรามีงานต้องทำดวงวิญญาณมากมายกำลังรอและร้องทูลต่อเราเพื่อการช่วยกู้จงเป็นทูตแห่งความจริงและความรักของเราตอบรับเสียงร้องของพวกเขาเราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายในการงานนี้เพียงช่วยเมื่อเจ้าเห็นความจำเป็นอย่ากังวลว่าจะต้องทำอะไรแค่ช่วยเมื่อเห็นความต้องการและพักใจในสิ่งนั้นเถิด เราจะเร่งเร้าใจเจ้าลงมือทำเรากำลังมาและเรากำลังมาถึงในไม่ช้าพักใจในความจริงนี้ด้วยเช่นกัน